เอาแล้วครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เป็นคลิปนี้เป็น quest guide quest นะครับสำหรับ quest ที่เราต้องไปล่าบอสนะครับ quest นี้มีชื่อว่า A Savage Mud นะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยโดย quest เนี่ยจะ quest นี้จะให้เราไปล่าบอสหมานะครับผม ซึ่ง area ที่เราต้องไปเนี่ยก็คือมันมีชื่อว่า Village Chief Manor นะครับผม ให้เรา
Hey, can we take a break?
เดินทางไปที่
Sorry, we need to keep moving.
บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกัน
Hunnigan was right about the weather. Twisty son of a bitch. Shit! Hang in there! They keep coming. You're serious. Shit. Not bad, right?
ต้องบอกว่าเส้นทางที่เราต้องไปเนี่ยค่อนข้างมีศัตรูเยอะพอสมควรเลยนะ <coughs> โอเค จากนั้นเราก็
You okay?
เลี้ยวซ้ายตรง
Yeah,
เส้นทางนี้นะครับผม
I'm fine.
แล้วก็ตรงไปที่ประตูใหญ่ได้เลยนะครับ
I just want to go home.
คือใน quest เนี่ยมันมีคำอธิบายประมาณว่าเราจะพบบอสหมาตัวนั้นได้ที่บริเวณหน้าหน้าบ้านนะครับ บริเวณรอบๆบ้านนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราจะยังไม่เห็นหรอกครับ ให้เราเข้ามาในในบ้านก่อนนะครับ จากนั้นแล้วเราค่อยออกไปด้านนอกนะครับ อ๋อยังยังยังแสดงว่า quest เนี้ยจะต้องให้เราไปสำรวจด้านบนก่อนนะครับ เราถึงจะเห็นหมาป่านะครับ โอเค พาแอชลีย์มาสำรวจ บริเวณห้องนี้ก่อนนะครับ ถึงจะพบกับเหตุการณ์นั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม เข้าและออกบ้านแล้วก็ยังไม่มีหมาป่าโผล่ออกมานะครับ หรือถ้ามี trick อย่างอื่นแนะนำก็บอกได้ในภายในคอมเมนต์นะครับผม
Okay. What is this place?
ขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็ทำการ รูทของแล้วเก็บของให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นค่อยออกไปหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค พอออกมาหน้าบ้านเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นหมาตัวนึงครับ ยืนอยู่ตรงประตูครับ ซึ่งที่จริงแล้วหมาตัวนี้เหมือนจะเป็นหมาธรรมดาทั่วไปครับ แต่ว่า ความความพิเศษของมันคือมันจะถึกแล้วก็ตีแรงกว่าครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า จะมีท่าพิเศษ นะครับ มีท่าพิเศษด้วยซึ่งทำ damage ได้แรงมาก นี่เป็น side นี่เรียกว่าเป็น side quest บอสตัวแรกในภายในเกมนะครับผมสำหรับ quest นี้ พื้นที่ในการสู้ของมันจะเป็นตรงใจกลางหมู่บ้านนะครับ ให้เตรียมของเตรียมอาวุธให้ดี นะครับการสำหรับการสู้บอสตัวนี้
Spread out.
Got it.
Hi there.
เรียบร้อยครับผ่านละ จริงๆ ต้องบอกว่า เอ่อบอสตรงนี้เนี่ย จริงๆมันถึกมากนะถ้าสำหรับคนที่เล่นรอบแรก แต่ว่าปืนลูกซองผมอัพไปเยอะแล้วแล้ว damage มันตัน ครับมี trick อย่างหนึ่ง
I need you to open it from the other side.
คือ ถ้าเราเอาระเบิด flash grenade ปาใส่มันเนี่ย มันจะทำให้ ตัวหมาเนี่ยติด stun นะครับ แล้วสามารถเข้าไปแทงได้นะครับ พยายามพกระเบิดแฟลชมาเยอะๆครับ ถ้าใครไม่มีอาวุธที่ทำ damage ได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หลังจากนี้ก็ไปส่ง quest กับพ่อค้าได้เลยประมาณนั้นครับ ก็เป็นอันจบ quest สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ